ก็เหลือหนึ่งเพลง
ครับผม
น่ารักเสมอเลยนะคะหนุ่มคนนี้คือเต็มที่กับทุกงานมากี่ทีก็
ครับ ขอเสียงดังๆให้ป้ายไฟใหม่ผมหน่อยแล้ว เรียกได้ว่าโดดเด่นมากจริง
ใช่อันนี้ป้ายเดียวกับที่อยุธยาไหมคะ
ๆไม่ครับ
อันนี้เปลี่ยนใหม่แล้วเหรอ
อัปเดตแล้วฮะ
เก็บเข้มนี่รวย
นี่
จริง
เฮ้ย ว่าไม่ได้นะโง่เฮงคนรวยทั้งนั้นเลย
นะ ใช่
ใครที่อยู่ในบ้านผมเนี่ยเหลือกินเหลือใช้นะ
เหลือกินเหลือใช้ไม่เจ็บไม่จน
จริง ใช่
สุขภาพแข็งแรง
พรุ่งนี้ถูกหวยกันหมดเลยนะ
ใช่
จริงพรุ่งนี้เขามีเลขมาแล้วถูกหวยแน่นอน
สองคืออะไรอ่ะ
อ๋อ
เลข
ออกวันที่2พรุ่งนี้วันแรงงานเขาไม่ออก
อ๋อเขาเลื่อน เออใช่
โอเคโอเคโอเควันที่ 2
คนหมุนให้คนหมุนน่ะเขาไปพักหน่อย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เออเขาเดินหมุนก็เมื่อย
แต่ถูกหวยแน่นอนรวยแน่นอน
หรอ
รวยอยู่แล้วรวยเข้าไปอีก
ใบ้ไหม แสดงว่าคุณต้องได้เลขดีจากงานบวชเพื่อนคุณแน่เลยใช่ไหม
นี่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  เขาตีเป็นต่างๆนานากันหมดแล้ว
ใช่ไหม จริงเหรอ
ใช่
เออคุณก็ซื้อไว้กี่ใบแล้วคะ
ผมเล่นไม่เป็นแต่ว่าผมอาศัย
เอา
ถ้าเกิดว่าเด็กๆในบ้านผมถูก
เออก็ต้องสูตรแบ่ง
ผมก็จะ มีกินมีใช้ไปด้วย
ใช่ เขาได้เปอร์เซ็นต์นะ
ใช่
ได้เปอร์เซ็นต์นะอย่าลืมเลี้ยงเขาด้วยนะคะ
ใช่ใช่ ครับผม
เอาล่ะเดี๋ยวกลับมาอัปเดตช่วงนี้มีผลงานอะไรกันบ้างคะให้เราได้ติดตามค่ะคุณเข้ม
ตอนนี้นะครับใกล้จะปิดกล้องแล้วนะครับผมลมพัดผ่านดาวนะครับผมแล้วก็
เมื่อไหร่ได้ดูอ่ะเขาจะตัดต่อเสร็จเมื่อไหร่คะเนี่ยประมาณ
ยังไม่แน่ใจยังไม่แน่ชัดนะครับแล้วก็
ยังไม่รู้เลยเหรอยังเลยใช่ไหม
เมืองแก้ว
เมืองแก้
ครับผม
ว
เมืองแก้วใช่ครับสองเรื่อง
สองเรื่องสองเรื่องนะคะอ่ะก็ติดตามกันได้ว่าทำงานเยอะแล้วก็ออกอีเวนต์ก็เห็นไปหลายที่นะคะเห็นไปหลายที่มีอีกไหมคะผู้จัดการ มีเอาเป็นว่าถ้าอัปเดตคุณสามารถที่จะอัปเดต ผลงานของคุณหรือว่าติดตามตรงไหนได้ช่องทางไหนบ้างอ่ะ
ครับผม อินสตาแกรม
อืม
TikTok
อ่า
แฟนเพจ
ค่ะ
ทวิตเตอร์
อ่า ไฮไฟ
ที่ไฮฟ้าไม่เล่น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 
ไม่มี
ครับผม
ประมาณนี้ประมาณนี้เพราะว่าบางท่านบอกว่าไม่แน่ใจว่าเอ๊ะผลงานของคุณเข้มมีอะไรให้ได้แบบว่าเราได้ติดตามอื่นๆกันบ้างก็ไปกันได้นะคะก็ทำงานเยอะขนาดนี้ดูแลยังไงบ้างแน่นอนว่าเข้ามาสถาบันของเราทุกๆครั้งเราก็จะต้องถามว่าหลายท่านบอก
อัปเดต
ถามแต่คำถามเดิมๆคือที่เนี้ยสถาบันของเราอ่ะดูแลเรื่องของสุขภาพร่างกายแล้วก็ผิวหน้า
ครับผม ถูกต้องครับ
จึงอยากให้คุณเข้มแนะนำนิดนึงว่าดูแลยังไงบ้าง
ผมจะบอกว่าผมมาที่นี่เนี่ยตื่นตาตื่นใจมาก
ค่ะ
ผมไปเจอเครื่องหิน ที่นวดอ่ะไอเม็ดเม็ดนะครับ
ไม่นวดไม่นวดเขานอนมันเป็นอ่างคุณชอบลงอ่างไหมเวลาอาบน้ำอ่ะอ่างอาบน้ำ
ชอบแช่น้ำในอ่าง
แช่น้ำในอ่างนี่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 เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นี่
ครับ นี่ ครับคุณผู้ชม
เออ
เห็นแล้วแบบอยากลงไปเกือกกิ้งมากเลยเขาบอกว่า15 นาทีนี่ประมาณ600 กว่าแคลเลยนะที่เผาผลาญอ่ะ
ใช่ 600กว่าแคลใช่
นี่
หลายคนไม่ไหวจะไปฟิตเนสไงนี่เลยนอนแล้วนวด ด้วยนะ
นี่ดูดิ
คุณชอบนวดแผนไทยไหม
ชอบครับชอบชอบ
เวลาแบบนวดไทยนวดเท้านวดผ่อนคลายแต่อันเนี้ยบางทีนวดมันเจ็บเขาใช้ศอกถูกป่ะ
ผ่อนคลาย ครับผม
เขาใช้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือนอนแล้วก็จะใช้หินภูเขาไฟนี่แหละค่ะจากธรรมชาติสครับแล้วก็นวดช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อได้และลดในเรื่องของเซลลูไลท์
ครับผม
แล้วก็ขับสารพิษได้ด้วยเพราะว่าตรงนี้เนี่ยนะคะมันช่วยได้แบบว่าหลากหลายเพราะว่าแร่ธาตุในหินเนี่ยค่ะมีทั้งหมด28ชนิดเลยนี่รวมไปด้วยแร่ธาตุมากมายเขาทำบ่อยนะ
ซึ่งน้ำแร่นี่ก็เอามาจากเทือกเขาฟูจิเลย
อ่ะใช่ไม่ใช่ เอามาจากท่อน้ำประปาเนี่ยนะคะไม่ใช่ เป็นน้ำบริสุทธิ์แต่ไม่ใช่น้ำแร่นะ
ครับ แต่ว่าอ่างหินภูเขาไฟเนี่ยมีแค่สองที่
ค่ะ ค่ะ
คือที่โคราชกับที่นี่
ที่นี่ใช่ค่ะ
ดูแล้วแบบดีอ่ะอยากครับอยากลองนะครับผมแล้วก็มาพูดถึงโปรแกรมที่เข้มทำเป็นประจำนะครับผมไลโปแฟต
ดี ใช่แล้ว ค่ะ ดียังไงคะ
ดียังไงคือ สำหรับ คนที่ชอบ ดื่มชอบกินชอบเที่ยวแต่ไม่มีเวลาออกกำลังกาย ผมพูดถูกไหมไลโปแฟต
ถูกแล้ว ถูกแล้วถูกแล้วใช่ค่ะ
ถูกแล้ว เครื่องนี้นะครับผมจะช่วยเขาเรียกว่าเผาผลาญไขมันคุณได้ดีนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าทำที่ท้องเนี่ยเทียบเท่ากับการออกกำลังกายเนี่ยซิทอัพเนี่ย
อืม
30 นาทีคือ 36,000 ครั้ง
อืม
เครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่องแบบถ้าเกิดว่าพูดง่ายๆก็คือเครื่องตีไขมัน
อ่า
ให้มันเผาผลาญได้ดีนะครับผมใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้
ค่ะ ก็ ใช่ค่ะ
นะครับผมที่ยูเรนัสคลินิก
ถูกต้องแค่นอนเฉยๆนะลูกค้าบอกเลยว่าก็ทำให้เรามีซิกแพคได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับการรับประทานอาหาร
ถูกต้องครับ
การควบคุมอาหารด้วย
ควบคุมควบคุมควบคุมคุม
ควบคุม ทำไมเสียง
ควบคุม ควบคุมตามไปด้วย
ควบคุม ไม่ใช่ว่าทำเสร็จปุ๊บออกจากช็อปเราปุ๊บไปหมูกระทะ
กินแหลกเลยไม่ได้นะเตงเราต้องดูแลไปด้วยควบคุมในเรื่องของอาหารในเรื่องของการออกกำลังกายแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเวลาจริงๆควบคุมอาหารแล้วก็มาที่ยูเรนัสคลินิกของเรามาทำโปรแกรมไลโปแฟตดีบอกต่อ
เออ เออ ใช่แล้ว ค่ะ ใช่แล้วนะคะนอกเหนือจากผู้ชายแล้วผู้หญิงก็ทำได้ด้วยเพราะบางท่านบอกว่าโอ้ไม่ได้กังวลใจเรื่องของพุงอาจจะต้นขาได้ไหมได้
ทำได้ ครับ
ต้นแขนก็ได้ได้หมดเลยนะคะเอาเป็นว่า
ใครที่อยากใส่กางเกงขาสั้นแต่ไม่มั่นใจ
ใช่เป็นดีดี้เป็นดีดี้
กลัวว่าจะเป็นเปลือกส้มเป็นนู่นเป็นนี่เซลลูไลท์
เออค่ะ
มาที่นี่
ได้
ได้ครบแน่นอนเพราะว่ามีอีกเครื่องหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ล้ำลึกกว่านั้นอีกชื่อเครื่องอะไรฮะ
อ่ะ RD ก็คือ Reso Ready ตัวนี้มันจะช่วยเรื่องของการกำจัดพวกเขาเรียกอะไรนะผิวเปลือกส้มอ่ะ
ครับผม
คุณผู้หญิงที่จะเป็นคลื่นๆข้างหลังอาจจะทาชีสทาเนยนะคะทาเป็นไขมันใช่ตัวนี้ช่วยได้หรือว่าคุณแม่หลังคลอด
อาจจะไม่มั่นใจ ครับผม
โปรแกรมนี้ก็ดีเหมือนกัน RD นะคะ
เหมาะสมสำหรับคุณผู้หญิง
ใช่แล้ว
หรือว่าคุณผู้ชายท่านไหนอยากจะดูแล
อืม
สุขภาพ
ใช่แล้วค่ะนะคะ
แนะนำตัวนี้ครับ ส่วนในเรื่องของใบหน้านะฮะก็จะเป็น
ครับผม
คูเซล
เห็นคุณเข้าไปทำที่ยูเรนัส
101กรรมวิธีของเขานี่ดีมากเลยนะฮะ
อ่าฮะ
ใช่ไหมผมพูดถูกไหม
กรรม ถูกแล้วถูกแล้วออกเสียงได้อยู่กรรมวิธี
กรรมตะนครของเขาได้ดีมากๆกรรมวิธีของเขาดีมากเลยคือ
ไม่ใช่กรรมวิธี นี่อันนี้ปะอันนี้ปะที่คุณถามเครื่องนี้
ใช่ใช่ใช่เครื่องนี้ครับ
มันดียังไงดียังไงดียังไงเล่าให้ฟัง
แต่ว่าก่อนที่จะทำเนี่ยเขาจะดีท็อกให้ก่อน
ค่ะ ดีท็อกเหรอ
ดีท็อกผิวหนังเนี่ย
อ่ะ
ดีท็อกรูขุมขนให้เราก่อน
อ่า
ให้รูขุมขนสะอาดพร้อมที่จะรับวิตามินต่างๆจากคลินิกเราซึ่งเป็นส่วนผสมที่เราคิดค้นขึ้นมาเองซึ่งดี
ค่ะ อืม
ลงสู่ ชั้นผิวหนังได้ลึกด้วยมาทำตัวคูเซลบวกเข้าไปเนี่ยคือ
ค่ะ
ดีนะ
อืม
แล้วผมก็หลับด้วยวันนั้นน่ะผมจำได้ว่าผมคน
หลับ คนด้วยเหรอ
เพราะว่าใช่ครับเพราะว่าแดดมันร้อนแล้วเพลียผมว่าพี่ผมไม่หลับหรอก
ค่ะ อ่าสรุปหลับ
ไม่เกิน10 นาที
ค่ะ หลับ
โอ้ยตื่น
เสร็จ
ลืมตาขึ้นมาอิ่มอิ่ม รู้สึกดี รู้สึกดีแล้วผมก็ถามพี่ครับผมคนไหม
รู้สึกดีคือนอนข้าง อ่า
คนค่ะ
therapist คนค่ะแต่คุณไม่ต้องอายเพราะว่าห้องอ่ะมีแค่คุณกับ
คนค่ะ
therapist
ครับผม
สองท่านไม่ได้แบบอุ้ยมีเตียงข้างๆคุณคนแล้วเดี๋ยวเขาเอาของคุณไปเมา
นี่ไงครับสัดส่วนเขาดีและไม่ต้องห่วงเรื่องว่าเราอาจจะนอนกรนในช่วงที่เราทำเพราะว่าทุกอย่างเป็นสัดส่วนและส่วนตัวทั้งหมดเลยทุกๆที่นะครับผมทุกๆสาขาเลยของยูเรนัสคลินิกเขา
อ่า ค่ะ ใช่ ค่ะ
จัด คลินิกได้สวย
ค่ะ
เป็นส่วนตัว
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าจะ โกนแล้ว
แต่ตอนนี้คลิปของคุณหลุดไปแล้วเพราะพนักงานของเราแอบอัดคลิปของคุณตอนโกนไป แหมไม่ใช่ไม่ดีนะคะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะคะอ่ะก็ถือว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งดารานักแสดงที่เข้ามาทำจริงๆคุณสามารถเข้าไปดูได้ที่
ครับ ครับผม
Facebook Fanpage ของ Uranus Clinic ค่ะจะเห็นนะคะหน้าตาหล่อๆของเข้มเนี่ยนอนทำทรีทเมนต์อยู่จริงๆไม่ได้แค่แอปถ่ายรูปถ่ายรูปเสร็จนอนเสร็จก็ลุกถ่ายภาพได้แล้วได้ไม่ใช่นะทำจริง
ครับผม ครับผม ไม่ใช่ ต้องทำถึงจะรู้สรรพคุณของเขา
ๆถูก
แล้วก็ไม่ต้องเป็นกังวลว่าถ้าเกิดว่าสมัครสมาชิกอยู่ที่นี่แล้วจะไปทำที่อื่นไม่ได้สามารถไปทำสาขาอื่นได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับตอนนี้มี60
ค่ะ ค่ะ
สาขาแล้วใช่ไหมที่ได้ยินข่าวมา
เอ้ย 22ค่ะ22 22ก่อน
22 สาขา
22 ก่อนใช่
แต่ในอนาคตมาเนี่ย77 สาขา
เอ้ย ไม่เกิน30พอ
ฮะ
ไม่เกิน30
ไม่เกิน30
ไม่เกิน30พอใช่
เอานะ
22 นี่ก็เยอะแล้วนะ
เยอะมากๆนี่คือผู้การันตีว่า
เยอะมากแล้ว ค่ะ
ลูกค้าของยูเรนัสคลินิกไว้วางใจเราถึงได้เปิดหลายสาขาขนาดนี้นะครับผมอยากจะเสิร์ฟให้ทุกคนได้สามารถเข้ามาดูแลสุขภาพทั้งร่างกายแล้วก็ใบหน้าของคุณ
อืม ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
ได้สะดวกสบาย
รวมถึงวันนี้เรามีการบริการการตรวจผิวหน้าด้วยใช้เวลาแป๊บเดียวจริงๆค่ะ1 นาทีกับเครื่อง Janus Pro นะคะเดี๋ยวให้คุณเข้มเชิญชวนให้มาตรวจผิวหน้า
อย่าบอกนะว่าฟรี
อ้าวฟรี ฟรีปกติหลักพันวันนี้ฟรีค่ะ
ฟรีเลย
อืม
ให้กับพี่น้องชาวอมตะนคร
ค่ะ
ได้มาลองทดสอบแล้วก็มาดูว่า ใบหน้าของเราอยากจะ
มีปัญหาอะไร
มีปัญหาอะไรอยากจะแก้ไขตรงไหนนะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมหรือว่าใครที่อยากจะมานวดหน้านะครับผมด้วย
ค่ะ
คูเซล
ฟูเซลค่ะ
ก็สามารถเข้ามา
เครื่องนี้ได้
นวดได้มาทดลองได้ก่อนที่คุณจะตัดสินใจเพราะว่าเราจะไม่บังคับ
อืม
เอาที่คุณสะดวกและสบายใจที่อยากจะทำอยากจะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองก็สามารถเข้ามาได้ที่ยูเรนัสคลินิกครับผมไม่ใช่แค่ท่านผู้หญิงนะ คุณผู้ชายก็สามารถเข้ามาดูได้เพราะว่าทุกวันนี้เราต้องแข่งกันดูแลสุขภาพครับผม
ใช่แล้วนะคะอันนี้คุณเข้มก็บอกแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ต้องดูแลตัวเองยุคนี้สมัยนี้เนาะนะคะเพราะว่าการดูแลตัวเองนี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะต้องดูแลตัวเองก่อนก่อนที่จะไปดูแลคนอื่นถูกไหม
ครับผม ถูกต้องครับผมถ้าเรา มีสุขภาพทั้งร่างกายแล้วก็ใบหน้าที่ดีเราก็จะมั่นใจกล้าที่จะเข้าสังคม
ใช่แล้วค่ะ
กล้าที่จะไปเผชิญโลกข้างนอก
ถูกต้องนะคะ
สร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง
ใช่แล้วนะคะก็ทั้งหมด 22 สาขาใกล้ที่ไหนสามารถเดินทางไปได้เลยที่นั่นนะคะแล้วคุณเข้มบอกแล้วว่าอย่างที่เนี้ยก็ห้องค่ะเขาแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนเนาะมีทีมแพทย์ด้วยสะอาดด้วยปลอดภัยนะคะ
ครับผม ใช่ครับ
ก็ปรึกษากันได้วันนี้วันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้คุณเข้มเนี่ยนะคะ
ครับผม
กล่าวอวยพรอะไรให้กับยูเรนัสคลินิกของเราตอนนี้ก็3 ปีกว่า
ครับผม
ก็คืออีกไม่กี่เดือนก็จะครบรอบ 4 ปีนะคะแล้วก็ 22 สาขาและ
ครับผม
มีเชียงใหม่ด้วยนะ กำลัง coming soon เร็วๆนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวอวยพรอะไรให้กับเรานิดนึงค่ะ
ครับก็ขออนุญาตอวยพรนะครับผมให้กับ
เสียงเข้มเชียว
ยูเรนัสคลินิกนะครับผม
จริงจังจริงจัง
ให้มี ลูกค้าเยอะๆ
ลูกค้าเยอะๆค่ะ
นะครับผมแล้วก็ทำงานอย่าง เต็มที่แบบนี้นะครับผมเสิร์ฟความสวยความหล่อให้กับ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าทุกๆท่านนะครับผมแล้วก็ขอให้มียอดขายต่อวันทะลุ10 ล้านต่อเดือน200
โห
ล้าน
โอ้โหภาษีมาเลย
ต่อปี
โอ้โหตายแล้วสรรพากร อย่าอัดวิดีโออย่าลงนะคะติ๊กตอกห้ามนะจ๊ะ
อันนี้เป็นคำอวยพร
สรรพากรตรวจสอบทันที
ครับผมเป็นคำอวยพรนะฮะ
ฮะจ๋าจ้ะเอาไปพอเนาะ
ครับขอให้บอสของเรานะครับผมแข็งแรงร่ำรวยใช้เงิน
ไปแบบว่า
นานๆยาวๆแล้วก็เอาเงินมาพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยี
นานๆเลยยาวๆเลย นึกว่าเอามาพัฒนาประเทศเพราะไม่งั้นเวทีตรงนี้จะเป็นเวทีหาเสียงอะไรไม่ได้
อ๋อ เอาไปเอาเรื่องนี้เอาเรื่องนี้ดีกว่า
เราไปเรื่องอื่นเราไปเรื่องอื่นเนาะ
ไป
เอาเงินมาพัฒนาองค์ก
พัฒนา
ร
องค์กรต่างๆเพราะว่า
สถาบันนี้
อย่างบอสเนี่ยเขาพัฒนาอยู่ตลอดเวลาเลยนะ
ใช่
ผมมาทีไรเนี่ยก็จะเห็นอะไรแปลกตาแปลกใหม่
ใช่ค่ะ
เกิดขึ้นเยอะมากในคลินิกนะครับผมก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยครับผมส่วนลูกค้านะครับผมที่เข้ามาทำคลินิกก็ขอให้ถูกหวยทุกรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับทุกวันที่1
อือฮึ ว้า
ถึง 6สวยๆรวยๆนะจ๊ะ
ว โอเคนะคะวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณคุณเข้มหัสวีค่ะ ส่วนผลงานนะจ๊ะติดตามได้นะคะ ทุกแพลตฟอร์มเลย Facebook IG Twitter ใดๆนะคะแล้วก็วันที่ 14 พฤษภาคมนะคะเจอกันที่เซ็นทรัลลำปางด้วยนะคะมาคู่กับคุณเบน